สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตะลุยOTOP ปีที่ 2 ค่ะ รายการที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับสินค้าดีๆ ผลิตภัณฑ์เด่นๆ ที่เกิดขึ้นในจังหวัดชลบุรีของเรานะคะ วันนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่หมู่บ้านมณีรินอ่างศิลาค่ะ พาท่านผู้ชมมาพบกับผลิตภัณฑ์ปลาร้าสับแม่อุไรค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยว่าหอมหวนมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่ย่างเท้าเข้ามาที่สถานประกอบการนะคะสำหรับปลาร้าสับนะคะปลาร้าสับเนี่ยนะคะหน้าที่จะอยู่ในภาคอีสานนะคะ แต่วันนี้เราอยู่ที่ชลบุรีนะคะตะลุยOTOP ปีที่ 2 ของเรานะคะ มาสัมผัสปลาร้าสับกันนะคะ ดิฉันอยู่กับคุณพี่อุไรนะคะเรียกง่ายๆว่าพี่อุไรเลยแล้วกันนะคะ วันนี้อยากทราบว่าจุดเริ่มต้นนะคะตรงนี้ที่มาทำปลาร้าสับเนี่ยคุณพี่เนี่ยเกิด ในจังหวัดชลบุรีหรือว่ามีถิ่นฐานอยู่ที่ใดคะ
ไม่ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษแต่ว่าย้ายมาอยู่ที่ชลบุรีตั้งแต่พศ37ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วไปหลงไหลยังไงหรือคือศรีสะเกษนี่เขาก็เป็นดงของปลาร้ากันอยู่แล้ว
อ๋อปกติแล้ว
ค่ะ
ที่บ้านทำปลาร้าอยู่แล้วค่ะหมักปลาร้าเองพ่อแม่ก็จำหน่ายกับที่ตลาดอยู่แล้วแล้วก็ทำปลาร้าสับที่บ้านเป็นคนค้าขายอยู่แล้ว
อืมค่ะ
พอมาอยู่ที่นี่เราทำธุรกิจมาหลายอย่างก็คือมันยังไม่ประสบความสำเร็จก็เลยอยากเอาภูมิปัญญาของตัวเองที่พ่อแม่ทำมาอยู่แล้วมาประยุกต์ใช้ตรงนี้ลองให้กับคนเมืองได้ดูได้ชมค่ะได้กินแล้วก็จะได้รู้ว่า
ค่ะ ค่ะ จากคนเมืองชล
ดั้งเดิมของอีสานเป็นยังไงเราอยากจะให้รู้จักวัฒนธรรมของอีสานด้วย
เอาปลาร้าสับนี่มาบุกถึงดินแดนทะเลภาคตะวันออกเลยนะคะทราบมาว่าปลาที่ใช้เนี่ยไม่เหมือนปลาในภาคตะวันออกของเราเป็นปลาที่ทำมาจาก
ค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ ปลาทำจากปลาน้ำจืด
ค่ะ
ทำจากปลากระดีล้วนๆค่ะ
ปลากระดีนะคะแล้วเริ่มทำมานานหรือยังคะ
ค่ะ อันนี้จริงๆแล้วทำมาก็ประมาณ5ปีได้แล้วนะคะแต่ว่ายังไม่ได้มาเข้าOTOP
ค่ะ
เป็นเรื่องเป็นราวค่ะ
อ๋อแต่จุดเริ่มต้นมีแรงบันดาลใจยังไงถึงได้ก้าวสู่เส้นทางOTOP
ค่ะ แรกแรกแรกๆเลยก็ขายตามตลาดนัดก่อนนะคะบังเอิญป้าหมูนะคะไปเจอก็เลยแนะนำให้เข้าสู่OTOPค่ะนี่คือจุดเริ่มต้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นับแต่วันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยระยะเวลาในการที่บุกเบิกตลาดเนี่ยเป็นระยะเวลาทั้งหมด
ตอนนี้ก็ เข้าปีที่2แล้วค่ะ
สำหรับจริงๆจังๆที่เป็นเรื่องกับการทำตลาดเลย
จริง ใช่ค่ะใช่ค่ะจริงๆจังๆเลยค่ะ
เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการได้แบบ ลองหรือว่าคิดผลิตสูตรใหม่ๆอะไรที่มันแหวกแนวออกไป
อันนี้เราก็คิดแล้วนะคะคือสูตรของเราจะไม่แตกจะแตกต่างจากคนอื่นเพราะว่าเราจะเน้นเครื่องหนักสมุนไพรและสมุนไพรของเราจะมีทั้งหมด8ตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง8ตัวนี้จะมีดีของมันอยู่แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็เอาง่ายๆเลยเราดึงออกมาแค่ตัวหนึ่งเช่น
ค่ะ
กระชายนะคะก็จะเป็น
อืม
โสมตัวหนึ่งสำหรับเมืองไทยเลยไม่แพ้ประเทศอื่น
ใช่ใช่
ใช่คือจะเป็นเป็นยาอายุวัฒนะก็ว่าได้ตัวนี้ของเราจะดึงมาตัวนี้เราจะเน้นสมุนไพรที่สุด
ค่ะ อันนี้เป็นตัวเอกเลยที่ดึงมา 1ใน 8
ใช่ใช่ค่ะ คือ8ตัวมีดีทุกตัวค่ะแต่เรายกตัวอย่างให้ดูแค่ตัวเดียวนะคะ
ค่ะ ถ้าเป็นกระชายเนี่ยทั้งครัวไทยครัวอีสานครัวเหนือเนี่ยต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะคะตัวนี้ก็เป็นตัวเอกในเรื่องของส่วนผสมทราบมาว่ามีหลายสูตรหลายชนิดด้วยกันด้วย
อือฮึอือฮึ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเรามีทั้งหมด3สูตรนะคะจะเป็นดิบคั่วทอดแต่ละสูตรนะคะก็จะมีส่วนผสมไม่เหมือนกันแต่เราก็จะเน้นตรงที่สมุนไพรเน้นเครื่องหนักตรงนี้นะคะจะดับกลิ่นของปลาร้านะคะแต่ถ้าเป็นแบบดิบนี่เราจะคงความของปลาร้าสับดั้งเดิมของอีสานไว้แต่ถ้าเป็นคั่วกับทอดเราก็จะมาประยุกต์ให้เข้ากับคนเมือง
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อเรียกว่าแต่ละกรุ๊ปแต่ละสูตรเนี่ยก็มีเอกลักษณ์แล้วก็มีความเด่นที่
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แตกต่างกันออกไปเลย
ใช่ค่ะ
นะคะมีบางท่านเนี่ยชอบหมดเลย3สูตรเลยมีส่วนเลยไหมลูกค้า
อือฮึ มีค่ะ
แสดงว่ารักในปลาร้าจริงๆ
ใช่ค่ะ
นอกจากนะคะในเรื่องของ3ชนิดที่แยกออกไปแล้วเนี่ย พี่คิดถึงในเรื่องของการที่จะพัฒนาสูตรออกไปอีกไหม
เราก็คิดนะคะเราคิดพัฒนาที่จะทำสูตรออกไปแต่ตอนนี้เราก็ลองสูตรใหม่แล้วคือปลาร้าสับ
คิดถึง ค่ะ
หลนค่ะเราได้ลองแล้วนะคะแต่ว่าเรายังไม่ออกจำหน่าย
ถ้าหล่นนี่ในเรื่องของกะทิ
นะคะ ใช่ค่ะ
มันต้องใส่กะทิ
ใช่ค่ะ
จะเห็นว่า3สูตรอันนี้เนี่ยไม่ได้มีการใส่กะทิ
ไม่มีค่ะมีแค่เป็นน้ำมันค่ะแบบสูตรคั่วเอ้ยสูตรทอดนี่จะมีน้ำมันค่ะเราจะมา
ค่ะ คั่วกับผัดคืออัน
ไม่ค่ะคั่วคือไม่มีน้ำมันนะคะถ้าแบบทอดจะมีน้ำมันค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีแบบดิบ
ใช่ค่ะ
เป็น อันนี้แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเป็นหลนอีกนะคะก็คาดว่าจะวางจำหน่ายในเร็วๆนี้
ใช่ค่ะเป็นหลนค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะว่าอย่างนั้นนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเขามีหลนปูหลนปลา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยมีหลายอย่างเลยอันนี้เป็นปลาร้าหลน
ค่ะ อันนี้คือปลาร้าสับหลนค่ะจริงๆจะเป็นแค่ปลาร้าหลนแต่ของเราจะเป็นปลาร้าหลนปลาร้าสับหลนค่ะ
ค่ะ อื นะคะ
ค่ะ
นอกจากปลาร้าแล้วเนี่ยนะคะที่เห็นเนี่ยก็คือแห้งๆแล้วแต่ว่าก่อนที่จะมาเป็นตรงเนี้ย
อือฮึ อือฮึ
มันได้มีการหมัก
ใช่ค่ะ
สิ่งที่เหลือจากการหมักเนี่ยมันก็คือน้ำ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณพี่เอาน้ำเนี่ยมาผ่านกระบวนการหรือว่าไปต่อยอดทำผลิตภัณฑ์
อ๋อน้ำที่เหลือจากที่เราทำปลาร้าสับใช่ไหมคะก็จะเป็นเอามาทำเป็นน้ำต้มปลาร้านะคะ
ค่ะ อือฮึ
เพื่อเราเอามาประยุกต์ทำเป็นน้ำต้มปลาร้าเพื่อให้แม่ค้าเนี่ยนะคะไปตำส้มตำได้นะคะ
ค่ะ
ใส่ป่นได้ใส่แกงลาวได้ใส่แกงอ่อมได้ทำน้ำจิ้มได้ทำ ตำแจ่วได้
ไปทำ อ๋อตำแจ่ว
ได้ค่ะ
เรียกว่าเป็นหัวเชื้อเลยขวดขนาดนี้
ค่ะ
ราคา
35 บาทค่ะ
อ๋อขาย3ขวด100อีกด้วย
ใช่ค่ะ
ถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็เป็นอะไรล่ะเขาเรียกว่า
<laughs>
ส่วนผสมเหมือนกับน้ำซุป
อ่า
ใช้เรียกเป็นน้ำซุปได้ <chuckles> สำหรับปลาร้าตัวนี้
<laughs> ถ้าเป็นน้ำซุปก็ค่อนข้างจะใช่นะคะแต่ว่า
เข้มข้นนะ
ใช่ค่ะเข้มข้นสำหรับแม่ค้าส้มตำจะ work มากค่ะ
ก็แม่ค้าส้มตำฟังอย่างนี้นะคะก็ไม่ต้องไปเคี่ยวไปผสมอะไรมากๆเลยคุณพี่อุไรเนี่ยเขามีขายเลยนะเป็นขวดเรียกว่าวางจำหน่ายแล้วเนี่ยสินค้าที่อยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะคะแล้วก็นำไปปรุงอาหารอะไรได้บ้างพี่อุไรก็ได้บอกไว้หมดแล้วนะคะจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยว่ามีจุดเด่นยังไง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ จุดเด่นของเราก็คือเราจะแตกต่างจากท้องตลาด
ค่ะ
เพราะว่าเราจะเน้นสมุนไพรเราจะหนักเครื่องนะคะแล้วก็ของเราไม่มีสารกันบูดแล้วก็ทำจากปลากระดีล้วนๆซึ่งเราจะไม่ใช้ปลาตัวใหญ่
ค่ะ อืม
นะคะตามท้องตลาดที่เขาใช้กันทั่วไปเราจะเน้นปลากระดีเกรด A ค่ะ
อ๋อเนื้อก็จะหวานๆเลยแล้วในเรื่องของวัตถุดิบตัวนี้เนี่ยก็ไม่ใช่วัตถุดิบพื้นบ้านเรา
อือฮึ ใช่ค่ะเพราะว่าบ้านเราจะไม่มีนะปลาตัวนี้นะคะเราก็สั่งมาจากสุโขทัยค่ะ
ค่ะ อ๋อขึ้นชื่อด้วยจังหวัดนี้นี่เป็นเอกในเรื่องของปลากระดี่นะคะพี่ก็เอาส่วนผสมตรงนี้มาผสมกับภูมิปัญญา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของคุณพี่นะคะแล้วก็จำหน่ายอยู่ที่ชลบุรีมีวางที่จังหวัดอื่นหรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ที่จังหวัดอื่นยังไม่มีค่ะ
ค่ะ
ค่ะตัวนี้ก็อยู่ในเขตชลบุรีค่ะ
ก็ทำความรู้จักกันตรงส่วนชลบุรีก่อนนะคะอนาคตเนี่ยมีจำหน่ายเพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็จะได้ขยายลงไปนะคะเนื่องจากว่าเป็นสถานประกอบการแล้วก็เป็นผู้ผลิตรายเดียวมาคุยกันถึงเรื่องของมาตรฐานของผลิตภัณฑ์แน่นอนแหละเข้า
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
OTOP แล้วเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ตรงส่วนนี้ มาตรฐานผลิตภัณฑ์ที่ได้รับนี่มีอะไรบ้างคะ
อ๋อของเราก็มีอย.นะคะแล้วก็มี
ค่ะ
OTOP แล้วก็มี พัฒนาชุมชนนะคะ
ค่ะ
ค่ะที่เราได้มา3 ตัว
สามพี่เลี้ยงใหญ่ๆเลยนะคะแน่นอนที่สุดตอนนี้สินค้าตัวนี้ยังไม่ได้ผ่านการคัดสรรระดับดาวของประเทศแต่ก็ได้ลงทะเบียน
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะเป็นสินค้า OTOP ของจังหวัดชลบุรีซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยในเรื่องของการคัดสรรเนี่ย
ค่ะ
ปีนี้ส่งแน่นอน
ค่ะ
นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วก็
ค่ะ
มีสูตรเอกด้วยใช่ไหมที่ส่งในการคัดสรร
ค่ะ ค่ะ
นะคะนี่ก็คืออีกหนึ่งมาตรฐานนะคะที่จะก้าวสู่ต่อไปสำหรับปลาร้าสับนะคะเห็นผลิตภัณฑ์น่ารักมีความอร่อยรสชาติที่หอมหวนขนาดนี้แล้วเนี่ยทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยจะต้องสงสัยแน่ๆว่าเอ๊ะแล้วส่วนผสมนะเป็นยังไงใช้วัตถุดิบอะไรบ้างมีกรรมวิธีในการที่ทำรวมทั้งสถานประกอบการหรือสถานที่ผลิตเนี่ย
ค่ะ
ประกอบไปด้วยอะไรมีความสะอาดมากน้อยขนาดไหนเนี่ยช่วงต่อไปเนี่ยพาไปชมกันถึงในครัวที่สถานที่ผลิตกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เตรียมจ้องหน้าจอของคุณไว้ให้ดี CTV Cable TV ระบบดิจิตอลความคมชัดสูง HD คัดสรรช่องรายการใหม่ส่งตรงให้ความบันเทิงถึงบ้านคุณ ช่อง 230 True Sport 2 ช่องกีฬาเพื่อคนไทย รวบรวมการแข่งขันกรีฑาจักรยาน ฟุตบอลไทย และการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกให้คุณรับชมถึงบ้าน ช่อง 232 True Sport 5 ช่องกีฬาเพื่อนักกอล์ฟและถ่ายทอดสดฟุตบอลยามาฮ่าลีกวัน และช่อง 256 True Movie Hits ช่องภาพยนตร์ทำเงินจากต่างประเทศพร้อมพากย์เสียงภาษาไทยตลอด 24 ชั่วโมง สนุกกับสาระความบันเทิงหลากหลายรูปแบบที่นี่เร็วๆนี้แน่นอน CTV Cable TV ระบบดิจิตอลความคมชัดสูง HD สนใจสอบถามและสมัครสมาชิกโทร 038 277 445
คุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไว้นะคะว่าเราจะพาไปเยี่ยมชมดูกระบวนการผลิตไปดูส่วนผสมนะคะสำหรับสถานที่ผลิตปลาร้าสับแม่อุไรนั่นเองนะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปยังส่วนของการผลิตนั้นเนี่ยในส่วนของอย.ถ้าได้รับมาตรฐานมาแล้วคุณพี่อุไรต้องแต่งตัวให้ถูกต้องก่อนเข้าโรงงานใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ แต่งตัวเช่นนี้แล้วก็เข้าไปเยี่ยมชมโรงงานย่อยๆ
ค่ะ
เป็นสถานที่ผลิตได้เลย
ใช่ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะไปกันค่ะ เมื่อมาถึงจุดแรกของสถานที่ผลิตสินค้าจะเป็นจุดชะล้าง โดยวัตถุดิบที่ถูกนำมาประกอบอาหารต้องผ่านการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หลังจากที่ส่วนผสมเนี่ยได้ผ่านการชะล้างไปแล้วนะคะในจุดล้างก็จะมาพักให้มันสะเด็ด
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมเรียกกันว่าสะเด็ดน้ำนะคะก็จะมีกะละมังนะคะแล้วก็มีเนี่ยอีกชั้นหนึ่งเป็นตะแกรงนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกระเทียมที่ผ่านการเลือกแกะออกจากหัวมาเลยนะคะแล้วก็คัดมาด้วยนะคะหัวที่ไล่เลี่ยสม่ำเสมอกันเลยเป็นกลีบที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
คัดอีกรอบหนึ่งไปล้างแล้วก็มาสะเด็ดน้ำหัวหอมก็เช่นกัน
ค่ะคัดเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปอกเรียบร้อยล้างน้ำนะคะรอสะเด็ดทำเช่นเดียวกันหมดเลยทั้งพริกทั้งใบมะกรูดโอ้โหยังหมาดๆเลยนะคะความสดนะคะของส่วนผสมในแต่ละอย่างนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตะไคร้ก็เอามาลอกหั่น
ใช่ค่ะ
นะคะประมาณขนาดนี้ ก็มีข่ากระชายนะคะนี่เลยวัตถุดิบหลักอีกตัวหนึ่งเลยเนี่ยนะคะนี่แหละคือปลากระดีที่มาจากสุโขทัยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่เป็นอย่างนี้เลยคัดอีกเช่นกันค่ะเพราะว่าสังเกตจากในกระมังนี่ตัวนี่เท่าๆกันหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นไซส์
เป็นไซส์มาตรใช่ค่ะไซส์ขนาดกลางค่ะไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปค่ะ
ขนาดกลาง ขนาดกลางนะ จากสุโขทัย
ใช่ค่ะ
นะคะนำมาก็ ด้วยกระบวนการปรุงของ คุณพี่อุไรนะคะอันนี้ก็ต้องอุบไว้นิดนึงนะคะพอรวมส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยแล้วก็เอาไปปั่น
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของการคั่ว
ใช่ค่ะ
นะคะซึ่งเป็นอีกหนึ่งสูตรเลยที่บอกว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันนะคะเดี๋ยวไปชมกันซิว่าเขาคั่วกันยังไงว่ากลิ่นหอมมากมายเหลือเกินนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ เนี่ยค่ะเวทีคั่วค่ะกำลังคั่วอยู่ค่ะ
อ๋อ ไม่มีควันเลยค่ะท่านผู้ชม
ค่ะเพราะว่าเราจะทำตัวดูดตัวนี้ขึ้นไปค่ะนะคะจะไม่รบกวนเวลาเราทำงาน
อ๋อพนักงานก็ทำงานอย่างสบายไม่ต้องไอไปจามไปไม่มีนะอยู่ในครัวนี้มีตัวดูดควันนะคะคั่วนานขนาดไหนคะ
ค่ะ ค่ะค่ะไม่มีค่ะ เอ่อ 45 นาทีค่ะ
45 นาที
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราจะต้อง
ค่อนข้างนาน
นานค่ะ เพราะว่าเราจะต้องเอาให้แห้งเลยค่ะ แห้งจน
ค่ะ
สมุนไพรทุกตัวสุกเป็นเนื้อเดียวกัน
อ๋อ
จนเหนียวเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ
ได้กลิ่นกระชายนี่นะเด่นเตะจมูกขึ้นมาเลยนะคะอันนี้ก็คั่วไปเสร็จแล้วการคั่วแล้วก็มีการทอดแล้วมันแตกต่างกันยังไงคะคุณพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะทอด อ๋อ แตกต่างตรงที่ว่าถ้าทอดเนี่ยเราจะใส่น้ำมันค่ะ
ค่ะ
แต่เราจะใส่น้ำมันก่อนเสร็จแล้วเราก็จะมาทอดเคี่ยวไปจนกว่ามันจะเข้าเนื้อเดียวกันเหมือนพริกเผาอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นะคะ พอแห้งได้ระดับหนึ่งก็พอเลยแล้วก็การเก็บการคั่วกับการทอดนี่แตกต่างกันไหม
ค่ะ แตกต่างค่ะ เพราะแตกต่างตรงว่ามีน้ำมันกับไม่มีน้ำมันค่ะ
อืม
ค่ะ
อันไหนเก็บได้นานกว่า
อ๋อเก็บได้เท่ากันค่ะ เพราะว่าสุกแล้วค่ะ
เท่ากัน
เก็บได้1 เดือนในอุณหภูมิที่ธรรมดา ถ้า
ความนิยมก็เท่ากันเลย
ใช่ค่ะแต่ความนิยมนี่รู้สึกว่าจะเป็นคั่วนิยมมากกว่า
นะคะ
ค่ะ
คั่วมันก็หอมไปอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะรองลงมาก็จะเป็นทอด
อาจจะเป็นในเรื่องของการ ดูแลสุขภาพนิดนึงก็ได้เพราะว่าการคั่วเนี่ยไม่มีน้ำมัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะก็เลือกรับประทานกันได้นะคะแต่ดูแล้วว่าจะเด็ดทั้ง3สูตรด้วยกันเลย
ค่ะ เออคั่วเนี่ยสำหรับคนที่ ไม่อยากอ้วนนะคะ สมุนไพรล้วนๆไม่มีคอเลสเตอรอลแต่ถ้าเป็นทอดมันจะมีน้ำมันก็ค่อนข้างคนอ้วนจะไม่ค่อยชอบค่ะ
อืม ค่ะ แต่ดิฉันเห็นคนที่ชอบทานปลาร้านี่ไม่มีใครอ้วนเลยนะ
<laughs> ค่ะ
มันมีเคล็ดลับสำคัญยังไงนะคะเดี๋ยวไปเยี่ยมชมในแผนกอื่นกันด้วยนะคะค่ะ
ค่ะ เชิญค่ะ
หลังจากคั่วไป 45 นาทีแล้วใช่ไหมคะหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลย
ค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่คือคั่วเมื่อกี้ที่น้องก็คั่วให้ดูนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้เย็นก่อน เมื่อเย็นสนิทแล้วเราก็จะบรรจุลงกล่อง
แพ็คกิ้ง
กับ ตัวนี้นะคะ อันนี้เราจะใส่แค่80 กรัมค่ะนะคะตอน
ไม่ถึงขีด
ไม่ถึงค่ะตอนหนึ่งกระปุกนะคะ เราก็จะอัดนะคะ ให้ดูเรียบร้อย
อ๋อไม่เอาเปรียบผู้บริโภคไม่ได้ตวงข้างในนะคะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ ไม่ค่ะ เรา
อัดแน่นเลยเต็มกระปุก
จะอัดลงไปเลยตามน้ำหนักเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วเราก็มาชั่งดูนะคะ อันนี้ 74
80 กรัม
เราต้องใส่ถึง 80 กรัมนะคะ 80 ถึง 81 ก็ได้ค่ะ ค่ะ
อืม
เราจะไม่ให้ต่ำกว่า 80
โอเค
81 82 ได้นะคะ เราจะไม่เอาเปรียบผู้บริโภค
ได้
อันนี้ก็ 82 แล้วก็เอาออกนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ที่ 80 81 ได้ค่ะ
พอดีเป๊ะ นะคะปิดฝา
เสร็จแล้วเราก็จะทำให้มันเรียบร้อยนิดนึงนะคะ
ค่ะ กรรมวิธี
ค่ะ
handmade
ใช่ค่ะต้องละเอียด
ค่ะ
เสร็จแล้วค่ะนะคะเสร็จแล้วเราก็จะส่งไปที่ติดสติกเกอร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ตรงจุดนี้ที่เป็นจุด packing เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยสภาพของการแต่งตัวหมวกยังอยู่แล้วจะต้องมีแมส
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หน้ากากด้วยสำหรับนะคะความปลอดภัยนะความถูกสุขลักษณะในการที่จะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
packing อาหารนั่นเองกระบวนการต่อไปเป็นแพ็กเกจเป็นอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยในเรื่องของการติดสติกเกอร์
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
รายละเอียดที่อยู่ในสติกเกอร์อย.ได้กำหนดไว้ว่าต้องมี
ได้ค่ะ มีวันเดือนปีผลิตด้วยค่ะ
ค่ะหมดอายุ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะมีสถานที่ผลิตเรียบร้อยมีชื่อมีแบรนด์นะคะซึ่งบ่งบอกว่าเป็นสินค้าประเภทอะไรนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การเก็บรักษา
ค่ะ
เปิดปิดอุณหภูมิอะไรยังไงนะคะเดี๋ยวไปดูในขั้นตอนของการติดสติกเกอร์แล้วก็เตรียมส่งเข้าสต็อกในการเก็บนั่นเองซึ่งมีสต็อกทั้งอุณหภูมิห้องแล้วก็อยู่ในห้องเย็นด้วย
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
นะคะ เมื่อสักครู่อธิบายถึงเรื่องของสติกเกอร์
ค่ะ
นะคะซึ่งจะมาอยู่ในตัวผลิตภัณฑ์ตรงนี้
ค่ะ
มีอยู่3แบบด้วยกันนั่นก็คือ3สูตรของปลาร้าสับนะคะเริ่มตั้งแต่
ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้นะคะสีนี้นะคะของปลาร้าสับทอดค่ะ
ค่ะ อ๋อจะเป็นสีอย่างนี้เข้มๆนะคะแล้วก็ตรงส่วนหน้ากระปุกนี่ก็จะเป็น
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่อุไรเลยใช่ไหมคะเป็นเจ้าของแบรนด์เองเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ตอนนี้เนี่ยคุณพี่เนี่ยลงตลาดเองด้วยนะคะก็เห็นกันชัดๆอย่างนี้เลยเจ้าของแบรนด์ไปเองเลยทั้งผลิตและขายเองนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ในส่วนของรายละเอียดก็อย่างที่บอกไปว่าครบถ้วน นะคะมีอย.
ค่ะ
นะคะแล้วก็มีวันผลิตหมดอายุมีน้ำหนักนะคะที่ต้องบอกว่าต้องเป็นส่วนเป็นฉลากที่สมบูรณ์ส่วนประกอบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะโดยคร่าวๆนะคะแน่นอนที่สุดแหละว่าเราต้องแสดงส่วนผสมออกไปด้วยว่ามีอะไรเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแล้วก็มาในเรื่องของราคาด้วยนะก็ต้องมีความชัดเจนอยู่ตรงนี้อันนี้สำหรับสูตร
ค่ะ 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 ทอดค่ะ
ทอดนะคะ
นะคะส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็น
ทาง ค่ะ
คั่วค่ะคือตัวนี้นะคะ
คั่วเป็นสี
สีทองค่ะ
ทองนะคะสีเหลืองนะคะ
ใช่ค่ะ เหลืองทองค่ะ
มีส่วนผสมเช่นเดียวกันมีส่วนประกอบเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็มีแบรนด์ของสินค้า
ค่ะ
OTOP
ค่ะ
นะคะแล้วก็อุตสาหกรรม
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นผู้ออกแบบด้วยนะคะในส่วนนี้ต้องให้เครดิตกันไว้บอกว่าเป็นพี่เลี้ยงหลักนะ 3หน่วยงานนะสำหรับชาว
ค่ะใช่ค่ะอุตสาหกรรม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
OTOP นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกสูตรหนึ่งค่ะ
อันนี้แบบดิบค่ะจะเป็นสีเงินนะคะ
มีปลาร้าดิบ เป็นสีเงินนะคะคุณผู้ชมจำดีๆนะคะมีด้วยกัน3สีด้วยกันนะเช่นเดียวกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เป็น packing แล้วก็แพ็กเกจที่เสร็จสมบูรณ์แล้วนะออกมาเป็น1ผลิตภัณฑ์นะคะแล้วในเรื่องของตัวนี้เป็นน้ำปลาร้าต้ม
ใช่ค่ะ ค่ะ น้ำปลาร้าต้มค่ะนะคะเหมือนกันค่ะ
นะคะก็จะเป็นทรงลูกนี้
ค่ะ
การพัฒนาแพ็กเกจเนี่ยก็จะมีขึ้นไปเป็นลำดับชั้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะบางทีเนี่ยแพ็กเกจแต่ละตัวเนี่ยออกมาอาจจะผู้บริโภคเป็นคนคอมเมนต์หรือว่าเสนอแนะมาว่าอาจจะทำเป็นคอลเลกชัน
ค่ะ
ทำได้ไหมคะสำหรับปลาร้า
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้นะออกแบบมานะเราก็จะทำให้นะเป็น
ได้ค่ะ
รุ่นๆ
ค่ะ
ไปสำหรับออเดอร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ในส่วนของการเก็บรักษา
ค่ะ
นะคะที่ต้องบอกว่าการเก็บรักษาเนี่ยแตกต่างกันยังไงกับอุณหภูมิห้องแล้วก็อุณหภูมิเย็น
ถ้าอยู่ในอุณหภูมิห้องนะคะดิบกับคั่วกับทอดเนี่ยจะอยู่ได้1เดือนนะคะอยู่ในอุณหภูมิห้องแต่ส่วนดิบนี้จะอยู่ได้แค่1อาทิตย์นะคะ
ค่ะ ดิบอยู่ได้1อาทิตย์
ใช่ค่ะอุณหภูมิห้องแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในอุณหภูมิของตู้เย็นนะคะความเย็น
ค่ะ
คั่วกับทอดนี่จะอยู่ได้2เดือนส่วนดิบนี้จะอยู่ได้2อาทิตย์ค่ะ
ก็คือเพิ่มขึ้นอีก1เท่าตัวนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อุณหภูมิเย็นเนี่ยก็คืออุณหภูมิในตู้เย็นที่บ้าน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะซึ่งมันก็มีความเย็นถนอมอาหารได้ในระดับหนึ่งนะคะแต่กระปุกขนาดนี้เนี่ยพูดถึงก็ทานมื้อเดียวก็หมดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ หมดแล้วค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะคะในโอกาสต่อไปก็คงพัฒนาขึ้นไปเป็นหลายๆไซส์หลายๆขนาด
ได้ค่ะค่ะทางเราจะพัฒนาอยู่ค่ะ
นะคะ มาดู ค่ะและในส่วนของกระบวนการเก็บรักษาเพราะว่ามียอดของการสั่งออเดอร์ต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีการเก็บรักษายังไงถ้าส่งอย่างนั้น
ถ้าอย่างนี้เราก็จะทำตามออเดอร์เสร็จแล้วก็จะเข้าไปเก็บก่อนเสร็จแล้วเราก็จะรอเขามารับค่ะ
ค่ะ
เราไม่ได้ส่งเองแต่จะมีคนมารับไปเองค่ะ
มีคนมารับไปตอนนี้ได้ส่งไปประเทศไหนบ้างคะ
ใช่ค่ะ ที่รู้ๆก็ไปเยอรมันไปอังกฤษนะคะแล้วก็มีออสเตรเลียแล้วก็แถวแถวบ้านเราทางลาวอะไรเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพราะเราจะเปิดอาเซียนทางด้านการค้าเนี่ยเพราะฉะนั้นก็ต้องทำตลาดกันนิดนึงนะคะ
ใช่ค่ะเพื่อนบ้าน ค่ะ ค่ะค่ะ
ในส่วนคนไทยที่อยู่ต่างประเทศใช่ไหมกลุ่มเป้าหมาย
ใช่ค่ะ กลุ่มเป้าหมายคือคนไทยที่อยู่ต่างประเทศค่ะส่วนมากเขาลงมาเสร็จเขาก็จะซื้อขึ้นไปอย่างเยอะมากบางทีสั่งเป็นโลไปเราก็จะทำเป็นแพ็กเกจให้เขาดีๆแล้วเขาก็ไปแพ็คกลับไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ จะได้ขึ้นเครื่องได้สบาย
ใช่ค่ะขึ้นเครื่องได้สบายค่ะ
นะคะในเรื่องนี้ ก็มีออเดอร์ต่างประเทศมาด้วยแล้วก็ในประเทศในจังหวัดชลบุรีของเรานะคะการตลาดก็กำลังที่จะเริ่มขยายไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะมาคุยกันค่ะว่าปลาร้าสับเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยมีการจำหน่ายกันที่ไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
นะคะในช่วงต่อไปค่ะ ท่านผู้ชมคะออกจากห้องในส่วนของการผลิตไปแล้วนะคะตอนนี้มาพูดคุยถึงว่าถ้าจะผลิตเนี่ยกำลังการผลิตของสถานประกอบการตรงนี้เนี่ยผลิตได้วันหนึ่งอยู่ที่สัดส่วนเท่าไหร่คะ
ค่ะ วันหนึ่งถ้าผลิตจริงๆเราจะได้ที่400กระปุกถึง500กระปุกค่ะต่อวัน
ถือว่าเยอะพอสมควรเวลาที่ออกบูธเนี่ยจะมีคำถามคำถามหนึ่ง
ค่ะ
ทำใหม่ไหมอ่ะเขาจะถามอย่างนี้เคยเจอไหม
ค่ะ ทำใหม่ค่ะเจอค่ะเจอค่ะ
นะเพราะสำหรับปลาร้าสับแม่อุไรเนี่ยไม่ต้องถามคำถามนี้เลยค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าใหม่สดตลอดแล้วก็ทำตามออเดอร์ด้วยนะคะในเวลาที่เราออกบูธเนี่ยมีคอมเมนต์อะไรมาอุ๊ยอยากทานแบบไหนนี่สามารถบอกคุณพี่ได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะถ้าเกิดลูกค้าต้องการแบบไหนเราก็จะทำให้ลูกค้าได้ค่ะ
สั่งมาเอาเผ็ดอีกนิดนึงนะเอาสูตรนี้แต่เอาเผ็ดหน่อยนึงนี่ยินดีเลยใช่ไหมคะก็คือไม่ได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะค่ะยินดีค่ะ
fix ตายตัวแต่ในส่วนที่บรรจุกระป๋องกระปุกแบบนี้แล้วเนี่ยก็คือเป็นสูตร
ค่ะ เป็นสูตรตายตัวค่ะที่อย.กำหนดให้เราแล้วแต่ถ้าอยากได้นอกเหนือจากนั้นคือออเดอร์เรามาเราสามารถทำให้ได้เลยค่ะ
แน่นอน ตายตัว ค่ะ นั่นเลยนะคะฝากถึงผลิตภัณฑ์กันอีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ช่องทาง สั่งกันได้
ค่ะสั่งกันได้ค่ะทาง
ขอให้สั่งล่วงหน้านิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะสั่งล่วงหน้า
กำลังการผลิต
ถ้าเกิดต้องการก็สั่งล่วงหน้าสัก2วันถึง3วันนะคะถ้าน้อยคือสั่งล่วงหน้าวันหนึ่งเราก็ทำให้ได้แต่ถ้ามากกว่านั้นขอเวลาสัก3วันค่ะนะคะเพราะว่ามันผลิตที400-500กระปุกต่อวันอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดสั่งมามากกว่านั้นเราไม่สามารถทำให้ได้เพราะว่าเรามีแรงกำลังแค่3คนผลิตเท่านั้นเอง
ค่ะ ของเขาดีจริงค่ะท่านผู้ชมให้เวลาในการสั่งล่วงหน้ากันสักนิดนึงนะคะในส่วนของรายการตะลุยOTOP
อืมค่ะ
ปีที่2นะคะก็มีของที่ระลึกนะคะเป็นสินค้าน้ำปลาหวานบ้านคุณนันนะคะผลิตโดยพิธีกรเนี่ยแหละค่ะเป็นสินค้าOTOP 4ดาวของจังหวัดชลบุรีเหมือนกันมอบให้กับคุณพี่อุไรค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะทางเราก็มีสินค้าของแม่อุไรเหมือนกันนะคะจะมอบให้ทางรายการค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในเรื่องนี้ท้ายสุดของรายการนะคะท่านผู้ชมสำหรับตะลุยOTOP ในปีที่2นะคะ รายละเอียดต่างๆที่รับทราบไปสำหรับวันนี้ถ้าท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีผลิตภัณฑ์ดีๆเป็นผลิตภัณฑ์OTOP ในจังหวัดของชลบุรีเราเนี่ยค่ะที่จะแนะนำให้ทางรายการได้เข้าไปตะลุยกันเลยนะคะเพื่อที่จะได้เผยแพร่ไปให้ท่านผู้ชมทางบ้านหลายๆท่านเนี่ยได้รับรู้รับทราบกันก็สามารถติดต่อกันมาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 038-277-445 นั่นเองค่ะท้ายรายการวันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่อุไรมากสำหรับการเยี่ยมชมสถานที่การผลิตปลาร้าสับในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ลากันไปก่อนสำหรับวันนี้ค่ะท่านผู้ชมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปยังตำบลนาเริกอำเภอพนัสนิคมพบกับสินค้าOTOPน้องใหม่ของจังหวัดชลบุรีที่กำลังเป็นที่นิยมได้แก่ตอไม้หอมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามในรายการตะลุยOTOP ปีที่2ค่ะ